สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะนะครับผม เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะที่เป็นรีวิวนักเตะนะครับนั่นก็คือเจานะครับผม Joao Cancelo นั่นเองนะครับ ก็เป็นตำแหน่ง RB นะครับในรอบนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเจาเป็นยังไงนะครับผมเก่งหรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผม เดี๋ยวไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมว่าผมเล่นไปแล้วผมรู้สึกยังไงบ้างนะสำหรับเจ้านะครับผม ในคลิปนี้ที่เอามาทำเป็นไฮไลท์ให้ดูนี่นะครับตอนนั้นเล่นไปประมาณ 20 เกมก็เท่าๆกับลิชาเท่าๆกับ จาจินโญ่นั่นแหละครับเท่าๆกันแต่คือปัจจุบันนะเล่นเกินแล้วเจ้าเนี่ยผมเล่นเกินไป 30 กว่าเกมแล้วนะต่ำๆก็นะครับผมเกือบๆ40ได้แล้วแหละเพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในทีมหลักของผมนะเจ้านะครับผมมันก็เลยเล่นไปเยอะแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาพูดความรู้สึกให้ฟังดีกว่านะว่าผมรู้สึกยังไงนะดีเสียอะไรยังไงนะครับผมข้อดีข้อเสียนะครับก็เริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ข้อดีของเจ้าเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะ ในคลิปนี้ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันเอาจริงๆก็เป็นการเติมเกมบุกนะครับผม เติมเกมบุกสนุกมากเลยเจ้านะครับ <laughs> เติมเกมบุกโคตรมันเลยนะแม่งวิ่งเติมขึ้นไปเปิดเติมขึ้นมาเล่นกับปีกอะไรเงี้ยบ่อยมากๆเลยนะอย่างลูกนี้เห็นไหมครับ เติมมาเล่นกับปีกแล้วก็ยิงได้มาสุดท้ายก็ถ้าไอไฮไลท์นี้คุณก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าจาจินโยก็มีนะไอช็อตเนี้ยแล้วก็ไอ ลิชาก็มีเหมือนกันไอจังหวะเมื่อกี้นะครับมีใน3ตัวเลยเพราะว่ามันเล่นร่วมกันหมดเลยนะ3ตัวเมื่อกี้นะครับก็เลยเอามาเป็นอันเดียวกันได้หมดเลยนะก็กลับมาที่ข้อดีกันต่อนะครับผมก็มีเติมเกมบุกมันนะครับผม การเปิดบอลแม่นมากนะครับความคล่องตัวอยู่ในระดับไปค่อนข้างทางดีนะครับผมแต่ไม่ถึงขั้นว่าดีมากนะความคล่องตัวเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงด้วยว่ามันเป็นแบ็คนะครับผม มันจะให้คล่องตัวเท่าปีกเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ คือถ้าให้ผมพูดอะว่ามันคล่องตัวขนาดไหนอะ คือมันคล่องตัวกว่ากองกลาง แล้วก็คล่องตัวน้อยกว่าปีก มันคล่องตัวประมาณแบบ อาจจะน้อยกว่ากองหน้าหลายๆตัวแต่คือมันก็คล่องตัวในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องมีความแข็งแกร่งเนาะ RB เนี่ยคือเล่นแล้วรู้สึกคล่องตัวประมาณไหนคือคล่องตัวน้อยกว่าปีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะผมพูดประมาณนี้น่าจะเห็นภาพนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่ามันเลี้ยงบอลได้สนุก พอสมควรเลยเลี้ยงบอลได้สนุกเติมเกมบุกมันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้านะความแข็งแกร่งอะไรก็ดีนะครับ ตัดบอลตัดเกมเข้าบอลเบียดปะทะอันนี้ก็ดีเลยก็คือครบนะครับผม อันนี้คือข้อดีของเจ้านะที่ผมเล่นมาทั้งหมดแล้วผมรู้สึกนะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ยก็มาจากสไตล์ของมันนั่นแหละครับ ก็คือการเติมเกมสูงนะ ข้อเสียของมันก็คือถ้าโดนลูกสวนกลับอ่ะ มันจะค่อนข้างโหวนะครับมันจะค่อนข้างโหว ดังนั้นเนี่ยใครเจอเจ้าแล้วอยากจะเจาะทางเจ้าบางทีก็ได้นะ จังหวะสวนกลับแทงไปให้ปีกฝั่งที่อยู่กับเจ้าอ่ะก็คือปีกซ้ายเนาะ เพราะปีกซ้ายเราจะชนกับเจ้าเนาะถ้าอีกฝ่ายมีเจ้าเนี่ย เราก็เล่นทางนั้นก็ได้นะเพราะในบางจังหวะมันเติมสูงเพลินเกินไปมันก็จะรั่วนะครับ มันเป็นเรื่องปกติครับคือต่อให้เก่งแค่ไหนนะ ยังไงมันก็ต้องรั่วบ้างอะแบ็กอะเพราะว่า ยิ่งถ้าตัวไหนนิสัยเติมเกมบุกสูงเนี่ย ต่อให้เทพแค่ไหนมันก็ต้องรั่วครับ ก็ต้องระวังตรงนี้กันนิดนึงเนาะสำหรับใครที่เล่นตัวเติมสูงๆนะอาจจะไม่ใช่เจ้าก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่นที่เติมสูงๆเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างเดสอะไรเงี้ย หรือฮาคิมี่ก็ตามเนี่ยต่อให้มันเก่งแค่ไหนนะครับยังไงมันก็รั่วบ้างอยู่แล้วถ้ามันเติมสูงจนเกินไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะข้อดีข้อเสียที่ผมรู้สึกนะครับผมสไตล์การเล่นของมันก็อย่างที่ผมบอกก็คือการเติมเกมบุกเนาะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องตอนบุกเพลินเกินไปลงมาไม่ทันอะไรเงี้ยก็จะรั่วครับแค่นั้นเลยนะที่ผมเตือนแล้วก็สไตล์การเล่นมันก็เป็นประมาณนี้ซึ่งมันเหมาะกับคนเล่นแบบไหนก็เหมาะกับคนที่ชอบแบ็คเติมเกมนะครับง่ายๆเติมไปเปิดอะไรพวกนี้ผมว่าเหมาะเลยคือปกติเนี่ยที่ผ่านๆมาเจ้าอ่ะ มันจะเป็นแบ็คซ้ายเนาะไม่ใช่แบ็คขวาแบบตัวแบบล่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเท้าในการเล่นของแบ็คซ้ายมันจะต่างกับแบ็คขวาเนาะแบ็คขวาเนี่ยมันจะเน้นเติมไปเปิดมากกว่าเติมเข้าไปตัดยิง ถ้าตอนมันเป็นแบ็คซ้ายอ่ะผมยอมรับนะว่ามันตัดยิงได้นะครับผมแต่อันนี้มันเป็นแบ็คขวาแล้วอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนสไตล์เป็น เติมไปเปิดซะมากกว่านะครับผมหรือถ้ายิงก็อาจจะยิงยากหน่อยอาจจะต้องยิงไซป้อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ยิงได้นะผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะยิงไม่ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำให้เปิดบอลมากกว่าผมว่าการเปิดบอลมีประสิทธิภาพมากกว่าแน่นอนเพราะว่าเจ้าร่างนี้เปิดบอลแม่นมากนะ ผมเล่นมาเนี่ยได้หลุดไปเปิดโล่งๆนี่คือแบบเข้าหัวแทบทุกลูกเลยนะครับ ไม่ค่อยพลาดนะไอ้เรื่องลูกเปิดเนี่ยผมว่าผมแนะนำเป็นลูกเปิดดีกว่านะครับผมเอาละครับใครอยากได้ก็สามารถไปซื้อในตลาดได้เนาะราคาก็แต่ราคาแรงอยู่นะแรงใช้ได้เลยราคาประมาณเท่าไหร่นะถ้าผมจำไม่ผิด 17-18 ล้านเลยมั้ง นะตอนนี้นะผมจำไม่ได้นะครับผมหรือใครอยากเดินแต้มไปเอาเองก็ได้นะ ผมว่าก็โอเคเลยนะเดินไปเอาโรนัลดินโญ่ด้วยแล้วก็แวะมาเอาเจ้าด้วยนะครับผม ใครอยากจะเดินแต้มก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมขอคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะว่ามันเก่งไหมมันเล่นเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะพอเพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นกันจริงๆนะครับผมอย่างของผมที่เอาไปเล่นนะครับก็คือเก่งนะครับผมเปิดบอลดีนะครับก็ระวังเรื่องการโดนลูกสวนกลับ เติมสูงเกินลงไม่ทันแค่นั้นเลยนะครับสำหรับของผมนะเอาละครับทั้งหมดที่อยากจะพูดให้ฟังก็ประมาณนี้เลยนะเกี่ยวกับเจ้านะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ผมขอไปพูดเรื่องอื่นหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่อง live stream เย็นนี้ดีกว่าพูดเรื่อง live stream เย็นนี้ดีกว่า live stream เย็นนี้นะครับใครว่างนะครับผมมาดูกันได้นะ โรนัลโดนะครับผม เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ซื้อมาแล้วเทน20อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงมาดูกันได้นะ ก็จะเอาไปลงแรงนะครับผม ก็เหมือนเดิมอะ970,000นะ จนถึง1,340,000อะไรแถวๆนั้นนะ ประมาณ15เกมก็น่าจะพักแล้วนะครับ ใครอยากจะดูก็สามารถไปดูกันได้เนาะ มีกองหลังด้วยเนาะ มาควินยอสนะครับผม ก็เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับผม ประมาณกี่ล้านวะ13ล้านมั้ง ไม่ เอ้ย หรือ12กว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะผมซื้อตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ส่วนโดเนี่ยลืมบอกเลยผมซื้อมาเท่าไหร่ ผมซื้อมา59นะ ผมซื้อมา59นะครับ แล้วดูทรงเหมือนจะลงอีกด้วยว่ะ เพราะตอนนี้ในตลาดมีเยอะเหลือเกินนะฮะ แล้วในวัน อะไรอะพรุ่งนี้นะ ไอ้แรงกิ้งประจำสัปดาห์ก็รีอีก ดีไม่ดีโดอาจจะลดนะ ใครอยากจะรอซื้อโด ผมว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่สายนะ เพราะว่าราคาอาจจะลงอีกนะครับผมจาก แรงกิ้งสุดสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าโดเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูใน live stream ได้เลยนะวันนี้นะครับผม จะซื้อมาใช้หรือไม่ใช้ก็ค่อยตัดสินใจทีนึงแล้วกันมาดูผมเล่นก่อนก็ได้ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม ผมรีวิวจากความรู้สึกจริงๆอยู่แล้ว ผมไม่โม้อยู่แล้ว ผมรู้สึกไงผมก็พูดอย่างนั้น เหมือนวาลเวเด้นะ ผมรู้สึกเล่นไม่ค่อยเข้ามือ ผมก็บอกไม่เข้ามือนะ แต่ผมก็ยังให้โอกาสมานะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันเก่งเว้ย แต่ผมเหมือนยังหาสไตล์ของมันไม่เจอแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเพิ่มด้วยแหละ วันนี้ก็วาลเวเด้กับลาฟินยาด้วยนะ ลาฟินยาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ live stream ที่จะพูดถึงนะครับ ในเย็นนี้เนาะ ทีนี้มาพูดเรื่องการสนับสนุนช่องหน่อยดีกว่านะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมก็จะมีช่องทางให้สนับสนุนหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับผม สมัครสมาชิกก็กดลิงก์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์ให้สมัครสมาชิกอยู่เนาะ ก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับ มีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยนะครับผม ถ้าผมว่างผมก็จะไปตอบนะครับผม แล้วก็มีการโดเนทนะครับผม สามารถโดเนทกันได้เนาะ ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ หรือ Super Thanks ก็ได้นะ ก็จะเป็นคำว่าขอบคุณนะครับผม ก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนกัน ตรงใกล้ๆปุ่มกดไลค์นะครับ จะมีคำว่าขอบคุณนะครับผม ก็สามารถสนับสนุนกันได้โดยตรงนะครับ หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนเหมือนกันนะครับผม หรือใครยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะ ที่ผมจะอัปเดตให้ฟัง แล้วก็มีไฮไลท์ดีๆนะครับ แบบนี้นะครับ หรือคลิปมีประโยชน์หลายๆคลิปนะ ผมก็จะทำเรื่อยๆเลยนะครับผม ใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารหรือคลิปดีๆก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ในวันนี้ก็เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันในสตรีมนะครับผม หรือพูดคุยคอมเมนต์ ได้นะครับผม ก็พูดคุยคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่สุภาพหรือเสียบรรยากาศของช่องอะไรเงี้ย ผมแบนจริงๆนะ บางคนนะครับ ขอให้รู้ตัวเองด้วยนะ ผมใจดีมากๆนะ ผมพูดตามตรงเลยนะครับ แต่ถ้ามันมากเกินไปก็ ผมก็ไม่เอาไว้นะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ดูกันจนจบนะครับผม ไว้ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมจะรีวิวตัวอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย